สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier Copper
สีสัน VNL 2024 วันนี้นะคะ จะพาไปแง้มดูเบื้องหลังความงามของนักวอลเลย์บอลสาวไทยที่ห้อง Locker Room เป็นตอนที่สองแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันค่ะ
ก็ความ Exclusive นะได้คอนเทนต์มากมาย ก็แบ่งปันกันดูถึงความ cute ของสาวไทย ไม่มีเบื่อละคุณผู้ชม มาต่อเนื่องกันที่หน้ากระจกค่ะ สองสาวทำอะไรกัน ดูซิดูซิชัดเลย มือกรีดอายไลเนอร์ได้แก่ควีนบีม หลายเส้นคมกริบบรรจงกรีดให้โมเมอากรีดตาเสร็จสวยมั่นใจพร้อมตบ ไหนดูซิโมเม มาเช็คงานหน่อย อืมเลิศ แล้วมือกรีดอายไลเนอร์ล่ะ ผลงานเป็นไง หุย สวยมาก แต่สวยขนาดเนี้ยจะมาปากซีดไม่ได้นะเธอ เอามาที่น้องสองกันบ้างค่ะ ดูแลหน้าผมก่อนแข่งยังไง บอกมาบอกมา
ที่ต้องมัดผมหรือว่าที่ต้องเซ็ตผมเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลากระโดดขึ้นไปแล้วบางทีผมมันจะบังตาค่ะถ้าผมมันยาว มันก็เลยต้องแบบ ติดกิ๊บเหรอคะมันจะมันจะเป็นหนูหินหรือเปล่า แบบบ้องแบวเกินไปอะไรเงี้ย
ส่วนนี้อยู่ฟ้า มือถักผมประจำตัวพี่ดาวกติกา แต่ดูลักษณะการถักเปียของช่างผมคนดังแล้ว มันจะเป็นทรงจริงๆหรอ ทางเราเนี่ยชักไม่แน่ใจแล้ว ถักแบบเนี้ยจะเสร็จกี่โมง จะทันแข่งไหมก่อน ปิดท้ายที่บ่อบ่อหน้าเสร็จแล้วเหลือแต่ผมยังไม่ได้รวบ ว่าไปแล้วนะ ดูลุคเนี้ยก็น่ารักไปอีกแบบอะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียว เดี๋ยวจะพาไปใกล้ชิดทีมสาวไทย เดี๋ยวพบกันค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper
ไปชิดแชททีมสาวไทยที่แฟนโซน บูธกองทุนสวัสดิการสมาคมวอลเลย์บอล คือคนเยอะมาก ต่อคิวมาซื้อพัดหน้าทีมสาวไทย พร้อมกับแจกลายเซ็นฉ่ำเลย
อยากได้พัดใครก็สามารถมาที่บูธได้ก็
ใช่
สำหรับเอ่อราคาเนาะ
ตรงนี้เลยนะคะป้ายใหญ่ๆ
ใช่ของเรา
เงินกองทุนสวัสดิการ
การสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะ แบบ
ใช่ค่ะ
ถ้าเหมือนแบบมีใครเกิดอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็จะเอาเงินตรงนี้ไปช่วย support นักกีฬา
ซื้อเยอะๆเลยนะคะ ถ้าคิดถึง เจ สอง นะคะ ก็ซื้อของพี่แนนไปแทนก่อนละกันนะคะ บูธอยู่ตรง ใกล้ๆจอใหญ่ๆเล ให้มองจอใหญ่ ๆ ไว้เลยนะคะ ก็จะเจอบูธของพวกเราอยู่ใกล้ ๆ นี้ค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่า ห้าร้อย ใบเหลือแค่ ห้า ใบสุดท้ายแล้ว ใช่ หนูก็เลยจะเก็บกลับบ้านให้หมดเลย ไม่ขายแล้ว ก็เห็นแฟนๆมาเยอะอย่างนี้ก็ความเมื่อยของเรามันก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย เพราะว่าแฟนๆมากันเยอะมากจริง ต้องบอกว่าอากาศมันร้อนมาก แต่ทุกคนก็แบบ ยังเต็มใจมาใช่ค่ะ ยังแบบ ยังแบบให้น้องมุมบีมแล้วก็ยิ้มให้อย่างเงี้ยก็ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับใครที่อยากสนับสนุนสาวๆนักวอลเลย์บอลนะคะ หรือว่าแบบเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ก็สามารถซื้อสินค้าของกับสมาคมได้ค่ะ
น่ารักอ่อนอ้อนขนาดนี้ไม่มาอุดหนุนไม่มาขอลายเซ็นไม่ได้แล้วนะคะ เจอกันที่แฟนโซนเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สีสัน VNL สองพันยี่สิบสี่
ขอขอบคุณ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ